พ่อจ๋าของหนูคนเดีย
อะไรแล้วก็อุ้มเขาหน่อย
ว พี่น้อยอย่าแย่งพ่อจ๋าของหนู
โอ้
โอ้ยหัวใจแตกสลายค่ะแม่โอ้ย พ่อจ๋าดูท่านั่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย หัวใจแตกสลายพี่หลอดจะเกินไปแล้ว
พี่หลอดเขา ไม่ค่อยสบาย เนี่ยเดี๋ยวต้องของพี่หลอดนะโอ้ย้
โอ ยพี่จู
โอ้ย
ห่วงพ่อจ๋าแล้วนะคะแม่ พ่อจ๋าของจูนะพี่หลอด
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
อย่าไปกลัวพี่จู พี่จูพี่เอาโอ้ย
พี่หลอดนี่ยังไง โอ้ย แม่ มาแล้วนะ แม่มาจัดการให้แล้ว โอ้โห
เฮ้ย มากอดคนเดียวล่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่นะคะวันนี้จะมา
โอ้ยเขาห้ามกอดจู
ดูว่าน้องจูจะมีอาการเป็นยังไงนะคะเมื่อเห็นพ่อจ๋าอุ้มพี่โหลด
โอ้ย
โอ้พี่หลอดน่ารักจังเลยพ่อจ๋า พี่จูพี่หลอดน่ารักไหม
น่ารักมากเลย
นะโอ้
นี่มาเตะพ่อทำไมอ่ะ
โอ้ยพี่หลอดน่ารักจะตายน้องจู
หลอดน่ารักเนาะ
เอ๊ะพี่หลอดหน่อยพ่อจ๋า มาดูเกิดอาการห่วงพ่อค่ะแม่ นู่นนู่น พ่อจ๋าของจูนะ
พ่อจ๋าเลย เดี๋ยวพี่หลอดเขา
พี่หลอดจะเกินไปแล้ว
ไม่ค่อยสบาย เนี่ยเดี๋ยวต้องของพี่หลอดนะโอ้ย้
โอ ยพี่จู
โอ้ย
ห่วงพ่อจ๋าแล้วนะคะแม่ พ่อจ๋าของจูนะพี่หลอด โอ้ย ดู เห็นไหมพี่หลอดน่ารักจะตายน้องจู
หลอดน่ารักไหมไม่ว่าพี่หลอดน่ารักไหม หลอดน่ารักไหม
พี่หลอดน่ารักไหม แม่ว่า
น่ารักไหม
พี่หลอดแบบเสียวสันหลังวูบๆเลยนะคะแม่
โอ้ย
รักพี่หลอด
โอ้ย อี
โอ้พ่อจ๋าแค่อุ้มเฉยๆ
ก็อุ้มซื่อๆนี่อุ้มซื่อๆ
อุ้มเฉยๆ อ่ะพี่น้อยก็มาด้วย โอ้พี่หลอดแย่งพ่อของหนู
โอ้ล่ะเดี๋ยวหักคอกันหักคอกัน
เดินไปหาพี่หลอดแล้ว
นั่งลงไหมดู
ห่วงพ่อค่ะแม่ ห่วงพ่อจ๋า พ่อจ๋าห้ามอุ้มพี่หลอดพ่อจ๋าต้องอุ้ม
โอ้ยเดี๋ยวหลับเลย
พ่อจ๋าต้องอุ้มจูคนเดียว อุ้ยอุ้ยดูค่ะดู พ่อจ๋าต้องอุ้มจูคนเดียวนะ
เอ้ยจูใหญ่ละอุ้มอะไรเด้อ อุ้มไงล่ะ
ดู ดู
โอ้ยยังออมวนเวียนนี่แหละ
ดูห่วงพ่อค่ะแม่ดู อันนี้พ่อจ๋าของจูนะพี่หลอดโอ
จ้าไป
้ ยหัวใจแตกสลาย
โอ้
หัวใจแตกสลาย
หนาว
ดูต้นหนาว
โอ้ย
หนาวมันใช่ที่นั่งไหมเนี่ยโอ้ย ใช่ที่นั่งไหมคะดู
หยัง
ใช่ที่นั่งไหม
หยัง
โอ้ย
นั่งขาหอจังไหนเบิ่งโตเจ้าของนี่นี่
ต้นหนาวหาที่นั่งอย่างเดียว
บายเบิ่งพุ่งเจ้าของแน่ ทบทวนที่เจ้าถึงครั้งหนึ่งในวันนี้ บายเบิ่งพุ่งนี่นะ อยู่ในท้องบ่พ่อก็รักหนูด้วยรักหนูด้วยเอ้ยรักหนูด้วย
ดูห่วงพ่อ ห่วงพี่หลอด พี่น้อยอันนี้พี่น้อยลูก
โอ้ อันนี้น้อยนี่
ดู
มาลง
อ่ะนั่งลงสวยๆเร็ว
นั่งเลยสวย
เร็วเร็วรักพี่น้อยหัวใจแตกสลายพ่อจ๋า
นั่งเลยสวย นั่งเลยสวยถ้าอยากบอกอุ้ม
เห็นพ่อจ๋าอุ้มน้องหมาหัวใจแตกสลาย
โอ
พ่อ้จ๋าของหนูคนเดียว พี่น้อยอย่าแย่งพ่อจ๋าของหนู โอ้ยหัวใจแตกสลายค่ะแม่
รักกัน
เห็นไหมพี่น้อยพี่น้อยอยากเล่นกับน้องจูนี่ พี่น้อยอยากเล่นกับน้องจู
โอ้
อ่ะนั่งลงสวยๆเร็ว
อันนั้นเลยสวยก่อนนั่งเลยสวยก่อนพ่อจะอุ้มไป่
เก ง
อันนั้นเลยสวย
โอ้ย หัวใจแตกสลายรอบที่ร้อย
นั่งลงสวยก่อน นั่งเลยสวย
เอาโอ้ย
คุยได้แน่
พ่อจ๋า ดูท่านั่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้แตกสลาย
หัว ใจแตกสลาย
ก็พ่อฮักหนูอยู่แต่อุ้มพี่น้อยก่อนพี่น้อยประกาศต้อง
เห็นพ่ออุ้มพี่น้อยดูใครแม่
เด้อมีเด้อ เด้อมีเด้อ
เห็นพ่อจ๋าอุ้มพี่น้อยไม่ได้เลย
แตก